วันนี้ผมดีใจที่รับเกียรติบัตรน้องๆน่ารักทุกคน ขอทำงานการทำงานให้ได้ประสบความสำเร็จ เป็นคนดีขยันน้ำใจมีการทำงาน ให้ได้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
ครับ พี่เอ็มถ่ายรูปก้มลงหน่อยนะครับบังน้องๆครับ ไปทางขวาอีกนิดเพราะว่าบังน้องๆครับ ก็ ผมก็รู้สึกว่า มันรู้สึกว่าตนเองมาไกลเหลือเกิน ผมรู้สึกว่ายังห่างไกลจากรางวัลนี้และยังเร็วเกินไปที่จะได้รับรางวัลนี้ด้วยซ้ำ แต่ก็ ต้องขอบคุณทั้ง ที่ตนเองอ่ะ ได้มุมานะอุตสาหะแล้วก็มีความพยายามขอบคุณเพื่อนๆคุณครู พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน ที่ส่งพลัง ดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษา แล้วก็นำพาพวกผมจนทำให้ผมมีวันนี้ ขอบคุณมูลนิธิออทิสติกไทย เพื่อนๆที่เพชรบุรีเพื่อนๆที่โรงเรียนอรุณประดิษฐ์เพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ที่คอยดูแลและช่วยเหลือผมมาตลอดขอบคุณทุกท่านที่มิได้เอ่ยนาม ที่ส่งผมจนผมมีทุกวันนี้ขอบคุณความผิดพลาดขอบคุณอุปสรรค ขอบคุณปัญหาที่ทำให้ผมเข้มแข็งขึ้น ผมหวังว่าเป็นเพียงก้าวเล็กๆเท่านั้นแต่ก้าวของจริงยังต้องไปกันอีกเยอะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะยังต้องผจญภัยกับเรื่องของบุคคลออทิสติกและคนพิการอีกยาวไกล อย่างไรก็ช่วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างกลุ่มให้มันมั่นคง และเข้มแข็งและช่วยกันดึงบุคคลออทิสติกให้ไปสู่ ให้ไปสู่สังคมและให้สังคมเปิดใจกับพวกเราให้มากขึ้นและก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ขอบคุณครับ